ให้ความเป็นธรรมกับคนเจ็บหน่อยครับ เหตุการณ์นี้ไปห้ามคนทะเลาะกันแท้ๆเลย
อืม
ในงานเลี้ยงของบริษัทแห่งหนึ่ง ปรากฏว่าพอห้ามจบปุ๊บก็คิดว่างานจบคนจบที่ไหนได้ครับ ฝั่งที่ถูกห้ามเนี่ยตามมากระทืบทำร้ายร่างกายคนที่มาห้าม
โอ้โฮ อื้อฮือ
ขับรถออกมาจากงานมาจอดรถอยู่ในปั๊มเพื่อเติมน้ำมัน ก็ตามยกพวกมาหาเรื่องแบบนี้คุณผู้ชม
โอ้โฮ
มากันประมาณ แปด คนครับ มาล้อมเก๋งดำนะทุบกระจกเข้าแตก เอาอาวุธที่พกมาทั้งมีดทั้งไม้ แล้วก็หมัด กันหน่ำเลย
ใส่ไม่ยั้งเลยคุณผู้ชมดูสิ นี่เขาจอดเติมน้ำมันอยู่ในปั๊มนะ
เนี่ย แล้วลากคนที่นั่งด้านหลังออกมาจากรถแล้วก็กระทืบเขาซ้ำอีกด้วยนะครับ
โอ้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันริมถนนเลียบคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิที่บางพลีสมุทรปราการนะครับ สี่โมงครึ่งเย็นเมื่อวานนี้เลย คนเจ็บคนแรกชื่อว่าพงษ์อนันต์ครับ วิ่งหนีออกมาก็ถูกทำร้ายจนเลือดอาบหน้า มีแผลที่หัวหัวแตก ปากบวมเป่งเลย อีกหนึ่งคนครับ นายพิทยาอายุ สามสิบสาม ปี
โอ้โฮ
คนนี้ก็เจ็บหนักที่หน้าผาก ช่วยกันปฐมพยาบาลครับ พงษ์อนันต์เล่าให้ฟังบอก ผมนั่งอยู่เบาะหลังนะ จู่ๆกลุ่มผู้ก่อเหตุปรีเข้ามาทำร้ายร่างกายคนขับก่อน
อืม
ตัวเขาที่นั่งอยู่เบาะหลังก็เลยไปห้าม
ค่ะ
โดนด้วยเลยทีนี้คุณผู้ชม ส่วนคนขับครับ บอกว่าจุดเริ่มต้นของปัญหาเนี่ยมันมาจากงานเลี้ยงภายในบริษัท
ผมก็เลยไปแยกออก
มีคนทะเลาะกัน ผมเนี่ยหวังดีผมเข้าไปห้าม
อืม ค่ะ
ก็คิดว่าทุกอย่างมันจะจบ พอออกมาจากงานเลี้ยงฝั่งผู้ก่อเหตุยกพวกตามมากระทืบเขาครับ
นี่ผมเลยเขาน่าจะขี่แล้วมีปัญหากับน้องผมก็เลยไปแยกออก
อ่า
ห้าม
ก็คือเราเป็นคนคนห้าม
ใช่พี่ผมห้ามออกเออแล้วก็ก็จบกันไป
อ่า
วันนี้ก็กลับมาจากกินเลี้ยงกลับบริษัทผมกลับขี่รถกลับมา
อ่า
อ่าเขาก็มานี่ผมเลยเขาน่าจะขี่ตามรถผมมาเพราะว่า
อ่า
น้องไอ้ไอ้คนเนี้ยที่ว่ามีปัญหากันกับน้องที่บริษัทอะพี่มันทำงานที่เดียวกันอยู่แผนกเดียวกันนะพี่อ่ามันน่าจะจำรถผมได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่า
อ๋ออาจจะตามมาหรือไม่ก็มาเห็นด้วยความบังเอิญแล้วจำรถได้ก็เลย
ค่ะ อืม
มาเอาคืนน่ะคุณผู้ชม ผู้กำกับสภ.บางพลีครับ สั่งให้ชุดสืบสวนสภ.บางพลีไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติม ตอนนี้ทราบชื่อคนก่อเหตุทั้งหมดแล้วจริงๆก่อคนกันเองทั้งนั้นน่ะทำงานอยู่ที่เดียวกันเป็นหนุ่มโรงงานแห่งหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนปมการก่อเหตุก็น่าจะ ผูกใจเจ็บครับ คนเจ็บไปเข้าข้างอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ก็เลยยกพวกมาเอาคืนนั่นเอง
ทำงานอยู่ด้วยกันแท้ๆ ใช่ไหมคะ
อืม
เนี่ยกลายเป็นแบบนี้แล้วมาเดือดร้อนคนอื่น
ครับ